อันนี้เป็นธาลัสซีเมีย
ค่ะ
อาจารย์ธาลัสซีเมียช่วยย้ำให้อีกครั้งได้ไหมฮะว่าเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรครับ
อันนี้ก็เป็นโรคเลือดนะคะ
อืม
ก็อันนี้เป็นกรรมพันธุ์นะคะ
ครับ
ก็มันจะทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยแตกง่าย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ก็จะทำให้ซีดอ่อนเพลียอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่โลหิตจางไหมฮะ
มันก็เป็นโลหิตจางชนิดหนึ่งนะคะ
อืม
แต่ว่าโลหิตจางชนิดนี้มันเม็ดเลือดแตกเนี่ยมันจะมี เหล็กเนี่ยหลุดออกมาอยู่ในกระแสเลือดค่อนข้างสูงอะไรเงี้ย
ครับ อืม ของน้องปรินดาที่เป็นนี่คือธาลัสซีเมีย
ค่ะ
รุนแรงแค่ไหนครับ
ก็เป็นตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
เป็นตั้งแต่เกิดอาการเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ก็อ่อนเพลียไม่มีแรงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ทำงานอะไรก็ไม่ไหวอะค่ะ
ทำงานก็ไม่ได้
ต้องอยู่บ้านอย่างเดียวอะค่ะ
ไม่มีแรง โอ
กวาดบ้านยังไม่ค่อยมีแรงเลยค่ะ
้ โอ้โห
เหนื่อย
อืมอืมในทางการรักษาต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์นภัยครับ
ค่ะ
โดยปกติเขาก็จะ รักษาโดยเพิ่มการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะเขาก็จะให้พวกวิตามินพวก
อืม
folic acid หรือว่า
ครับ
ในบางรายที่อาการรุนแรงมากๆก็อาจจะมีการเติมเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมในการรักษาจริงๆคุณหมอบอกแนะนำยังไงฮะ
ก็ทานยาค่ะ
ให้ทานยา
ค่ะ
มื้อละสองเม็ด
ค่ะ มื้อละสองเม็ด
เช้ากลางวันเย็น
กลางวันเย็นค่ะ
อ่าฮะ พอเริ่มทานไปสักเท่าไหร่ถึงเห็นความเปลี่ยนแปลง
ประมาณเดือนสองเดือนนะคะ
ประมาณเดือนสองเดือน
ค่ะ
เห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรก่อนเลยฮะ
ก็รู้สึกดีขึ้น
อืม
ก็มีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสดชื่น
อืมฮึ อืม
สดใสอะไรเงี้ยตาก็ไม่เหลืองอะค่ะ
อืม อืมฮึ เอ่อเพราะอะไรครับอาจารย์พิเชษครับ
ประการแรกทีเดียวที่ชัดๆนะครับ
ครับ
แคปซูลของเราเนี่ยจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งนะครับ คือเรียกว่า จี เอ็ม วัน จี เอ็ม วัน เนี่ยมันมีความสามารถในการจับ จับกับเหล็กนะฮะที่เรียกว่า
ครับ
chelate กับเหล็ก
อืม
แล้วก็เอาไปเหล็กไปทิ้ง
อืม
คนที่เป็นธาลัสซีเมีย
เหล็กจะสูงอ่าฮะ
เลือดจะแตก นะฮะฮีโมโกลบินจะแตก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะปล่อยเหล็กจากฮีโมโกลบินออกมา ก็อยู่ในกระแสเลือด
อืม
ซึ่งจะเป็นส่วนที่ทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอนะครับ
เออ
เมื่อเราจับเหล็กตรงนั้นแล้วเอาไปทิ้งซะ
ครับ
ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น แล้วจากการที่กินหกเม็ดต่อวัน ผมเชื่อว่าคงจะมีความสามารถในการไปกระตุ้นให้มีการสร้างเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นนะ
อืม
ทั้งเม็ดเลือดขาวทั้งเม็ดเลือดแดงละผมว่ามันมีการกระตุ้นไปทำให้มีการสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ
อืม
ผมอยากจะเสริมนิดนึงนะครับ
ครับ
ธาลัสซีเมียเนี่ยเราเคยมี ผู้ป่วยที่เป็นเด็กนะฮะ
ครับ
แม่ก็มาเล่าให้ฟังว่าจากการที่วันแต่ละวันเนี่ยเขาจะคลุกอยู่ในบ้านไม่ยอมไปทำอะไรนะฮะหลังจากใช้น้ำคุดได้สองอาทิตย์ก็ออกไปวิ่งเล่นเตะฟุตบอลนะครับ ก็สาเหตุ สาเหตุชัดๆ แน่ๆ ก็คือว่าในน้ำมังคุดเนี่ย มีสารอยู่ตัวหนึ่งอยู่กลุ่มหนึ่งเรียกว่า hydroxy acid นะครับ
ครับ
hydroxy acid เนี่ยคุณสมบัติทางเคมีของมันก็คือว่าจะไป trap จะไปดักจับเหล็กได้อย่างรวดเร็วมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็จับเหล็กออกจากเลือด
อืม อ่า ครับ
แล้วไปขับทิ้งซะเพราะร่างกายก็แข็งแรงก็แสดงว่ามีการสร้าง
สร้างเม็ดเลือด
เม็ดเลือดแดงขึ้นมา
อืม
อันนี้คือจากน้ำมังคุดนะครับเพราะฉะนั้นกำลังผมก็จะบอกว่าถ้าเป็นธาลัสซีเมียน้ำมังคุดน่ะน่าจะช่วยได้ดีกว่าแคปซูล
ครับ อ๋อได้ปรับสูตรไหมฮะอย่างที่อาจารย์บอก
เพราะว่าทานควบคู่กันค่ะ
อ๋อคือทานคู่กันทานยังไงฮะสูตรของคุณปรินดา
ค่ะ ก็วันละถุงเลยค่ะ
วันละหนึ่งซองเลยแต่มื้อก็ยังเป็นสีเขียว
ค่ะ ค่ะ
เช้ากลางวันเย็น
ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีแล้วค่ะ
ผ่านมากี่กี่เดือนกี่ปีหลังจากที่ทานไป
ตอนนี้ห้าหกปีแล้วค่ะ
ห้าหกปีแล้วกลับไปหาคุณหมอตรวจไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ ไปค่ะ
อ่าแล้วคุณหมอรู้สึกยังไงฮะ
ก็ไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้ปกติ
ไม่มีแล้วหมายถึง
ไม่ไม่ไม่จางแล้วค่ะ เลือดปกติ
เม็ดเลือดปกติ
ค่ะ
คุณหมอวินิจฉัยอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
เออ จะบอกหายไหมฮะไม่น่าหาย
ผมว่าคงจะมีการสร้างเลือดขึ้นมาแทนละมั้งนะครับ
อืมอืม
เร็วกว่าเท่าเท่ากับที่มันมันแตกไป
อ่าฮะอ๋อแต่คุณหมอก็บอกว่าสภาพเลือดอยู่ในสภาวะปกติ
ค่ะ
ไม่มีความผิดปกติแล้ว
ค่ะ ทำงานแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่โรงงานเข้ากะได้ทำอะไรได้เหมือนคนปกติค่ะ